ประเด็นเรื่องหัวต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอ GeForce RTX เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีนะครับ แต่ว่ามันมีมานานแล้วตอนที่ RTX สี่พันเก้าสิบ เปิดตัววางขายใหม่เนี่ยก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าคนเจอหัว สิบหก pin หรือว่าที่ตอนนั้นเขาเรียกกันว่า สิบสอง โวลต์ High Power เนี่ยละลายจนตัวการ์ดได้รับความเสียหายอยู่หลายเคสเลยนะครับ จนกระทั่งมาถึงปลายรุ่นฮะเราก็ยังไม่ได้คำตอบอย่างเป็นทางการเลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร NVIDIA เขายังไม่ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเออเราผิดเองแหละเราขอโทษนะไม่มีนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยมีการแอบเปลี่ยนหัว สิบสอง โวลต์ High Power ออกเนียนๆเป็นหัว สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก แทนนะครับ หน้าตาเนี่ยดูไม่ออกนะครับ เหมือนๆกันเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยภายในอาจจะมีขา pin ที่แบบว่ายาวขึ้นสัมผัสกันได้มากขึ้น โอกาสการ arc การ spark จนละลายเนี่ยมันเลยน้อยลงนะครับ และถึงตอนนั้นก่อนเปิดตัว RTX ห้าสิบ เข้ามาเนี่ยเราคิดว่ามันจบแล้วนะ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นหัวใหม่ มันก็ไม่ได้มีเคสรายงานเรื่องการละลายมาแล้วนะครับ อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ยังคงเป็นหัวเก่าอยู่ คนก็เลยคิดว่าโอเคจบแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ยิ่งตอนนี้ RTX ห้าสิบ เปิดตัว NVIDIA เขาออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีแล้ว ไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องละลายเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วนะครับ เพียงแค่ว่าพอเปิดตัวมาจริงเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ มันก็ยังมีประเด็นเรื่องหัวละลายมาบ้างเหมือนกัน เพียงแค่รอบนี้มันซับซ้อนกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันง่ายๆไงเป็นหัวแบบ gen เดียว สิบสอง โวลต์ High Power โอเคละลายเพราะมึงนี่แหละ แต่ว่าอันนี้ฮะตอนนี้มันมีหลายอย่างมากนะครับ มันมี สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก มันมีสายแปลง มี Power Supply ATX สามจุดศูนย์ ATX สามจุดหนึ่ง เข้ามานะครับ เราเลยไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วมันผิดที่ใครนะครับ แต่ว่าแทบทุกครั้งนะครับของ Gen RTX ห้าสิบ ที่ละลายเนี่ยมันจะเกิดจากการใช้หัวแปลงที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือไม่ก็ใช้ Power Supply ที่เป็น Gen เก่าหัว สิบสอง ไอ สิบสอง โวลต์ High Power มากกว่า สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก นะครับ เราก็เลยยังไม่สามารถโทษ NVIDIA ได้นะครับ แต่ล่าสุดนี้ครับไอ้ statement ตรงนี้จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีหัวละลายที่เกิดจาก native ตัว power supply เองไม่ได้ใช้สายแปลง ก็มีการละลายเข้ามาแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวที่เกิดขึ้นนะครับเป็น เอ็ม เอส ไอ GeForce RTX ห้าพันเก้าสิบ Gaming Trio กับ Power Supply ของ Corsair เอส เอฟ หนึ่งพัน แอล มาตรฐาน ATX สามจุดหนึ่ง ที่มีหัว สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก รุ่นใหม่เนี่ยติดมาด้วยเลย อ้าว ATX สามจุดหนึ่ง หัว สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก ก็ไหม้แล้ว แล้วอันนี้เราจะไปโทษใครต่อล่ะครับ ดูแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็นมาตรฐานที่เราเชื่อว่ามันควรจะปลอดภัย เพราะว่ามันออกมาคู่กับ power supply การ์ดจอตรงรุ่นเลย แต่ก็ยังมีปัญหาได้อีกนะครับ เคสนี้ครับเกิดจากผู้ใช้ใน Reddit นะฮะเขาเนี่ยมาเขียนบอกว่าไอ้ที่พังเนี่ยไม่ได้เกิดจากการ โอ ซี ไม่ได้มีการกินไฟอะไรเพิ่มเติมนะ แกะกล่องมายังไงเขาเสียไปอย่างนั้นเลย และเขาบอกมาอีกด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันมีความเสี่ยงจะละลาย เขาก็เลยไม่ได้ใช้สายแปลง custom ไม่ได้ใช้สายที่ผิดสเปค เขาลงทุนซื้อ power supply ตัวใหม่ตรงรุ่นมาใช้เลย แต่ดูแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีฮะและที่มันพังเนี่ยครับ ตอนแรกเขาบอกนะว่าเขาคิดว่าคงพังแค่ฝั่งการ์ดจอเหมือนเคสที่เราเจอมาปกตินั่นแหละมั้ง ไม่ใช่นะครับ เขาดูแล้วมันลามไปฝั่งที่หัว power supply ก็พังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และไอ้ฝั่ง power เนี่ยพังมากกว่าฮะ ไอ้ตัวพลาสติกที่หัวต่อเนี่ยมันละลายไปเลย แถมตัวสายก็ถูกเผาเป็นสีขาวขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้ครับก็จัดเป็นเรื่องที่น่ากังวลเลยฮะ โดยเฉพาะกับคนที่ซื้อการ์ดจอรุ่นใหม่ รุ่นบนอย่าง RTX ห้า ห้าสิบเก้าสิบ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการ์ดระดับ High End นะครับ ราคาหลักแสนนะครับ ถ้าคุณจ่ายเงินซื้อการ์ดจอราคานี้ คุณก็ต้องหวังว่าเป็นอะไรที่ perfect แบบว่า indestructible แบบว่าแทบจะไม่มีโอกาสได้พังแล้วใช่ไหม แต่ไม่นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นกว่า RTX ห้าสิบ รุ่นอื่นๆ เพราะว่ามันกินไฟมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่มี setup ไหนที่ปลอดภัยแล้วนะครับ แม้ว่าคุณจะซื้อ Power Supply ที่มันตรงรุ่น ATX สามจุดหนึ่ง สิบสอง วี สอง เอ็กซ์ หก มาก็ตาม ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าให้พูดแฟร์ๆมองอย่างเป็นกลางหน่อยนะครับ เทียบกับตอน RTX สี่สิบ เนี่ย ไอ RTX ห้าสิบ เนี่ยมีเคสที่เกิดขึ้นน้อยกว่าตอนนั้นมากเลยนะครับ อย่างตอนนี้ที่รายงานเข้ามาก็มีแค่ ห้า เคสเองนะครับที่เจอหัวละลายในขณะที่ตอน RTX สี่สิบ เนี่ยโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยนะครับ แต่นี้ก็ไม่แน่นะครับว่าเพราะว่าการ์ดจอมันมีจำนวนน้อยหรือเปล่า คนที่ใช้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมีน้อยมากหรือเปล่า เลยไม่ค่อยเจอหัวละลาย ในขณะที่ตอน RTX สี่สิบ เนี่ยมันวางขายแล้วมันมีจำนวนของสต็อกมากกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าตอนที่ RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แบบมีของหาได้ทั่วๆไปแล้วไม่รู้จะมีวันนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าถึงวันนั้นเมื่อไหร่เนี่ยเราค่อยมาดูนะครับว่าไอ้เคสการละลายเนี่ยมันมีมากขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ามันแบบว่าโอเคแบบว่า ในหมื่นตัวมีละลายแค่แบบว่า สองสาม ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่แบบพอเข้าใจได้ แต่ถ้าแบบว่าพันตัวมีละลาย หนึ่ง ตัว อันนี้ผมว่าเป็นตัวเลขที่เออเริ่มน่ากลัวขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนคนที่เจอเคสนี้อาจจะปวดหัวสักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันพังทั้งฝั่ง power supply ทั้งฝั่งการ์ดจอเลย เวลาไปเคลมจะเคลมยังไงอะครับ ฝั่ง power เขาจะบอกว่าก็การ์ดจอคุณอะไม่ดี power เราเลยพังไปด้วยเลย ฝั่งการ์ดจอก็บอกว่าก็ power คุณมันไม่ดี การ์ดจอมันเลยพังไงทำยังไงครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะโบยกันไปโบยกันมาหรือเปล่า ยังไงก็ขอให้เขาโชคดีแล้วกันฮะ ขอให้เคลมได้ทั้งสองฝั่งเลย เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ แล้วก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ